รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Yes TV Doggy Doggy
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมและนี่ก็คือรายการ Yes TV
Yes TV Doggy Doggy
Doggy Doggy ครับ
Yes TV Doggy Doggy
เจอกันแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วแน่นอนกับเราที่หน้าตาดีที่สุดและรู้เรื่องสุนัขมากที่สุด <laughs>
Yes sir กับ
กับผมครับครูอุครับ
และดิฉันตั้มกันทวัฒน์เฮ้ยไม่ใช
เฮ้ยสลับกันหมดแล้วครูไม่ใช่นะอ่ะโอเคแน่นอนละใครอยากจะรู้เรื่องสุนัขนะฮะเรื่องด็อกที่ใครๆก็อยากรู้รายการของเราอย่างแน่นอนเลยจ้ะ
่
ครูดมอะไรครับผม
ตั้มได้กลิ่นอะไรไหมอ่ะกลิ่นทะแม่งทะแม่งอ่ะอยู่แถวๆเนี้ยตั้ม
ไม่มีครับครูกลิ่นอะไรครับไม่มี
โอ้โห
ครู
นั่นไงตั้ม
อะไรครับ
น้องเต็มพื้นเลยนี่ฉี่เล็ดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนั้นไม่ได้เรียกว่าเล็ดครับอันนั้นเรียกว่าลาดครับครูครับ
โอ้โห แล้วยังไม่ได้ไปหาหมออีกเหรอเนี่ยตั้ม
หาแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวโตเป็นหนุ่มเนี่ยก็จะหายตอนนี้โตมาตั้งนานแล้วยังไม่หายสักทีนึง
หมออะไรอ่ะ
หมอดูครับครู
โอ้ my god เอาล่ะตั้มไม่ต้องยังไม่ต้องร้องไห้เดี๋ยวคุณครูจะมีเทคนิควิธีที่ทำให้ตั้มเนี่ยเลิกฉี่เล็ดด้วยล่ะ
เฮ้ยมีเทคนิควิธีที่ทำให้เลิกฉี่เล็ดได้ด้วยคราวนี้เวลาเจอสาวเนี่ยก็ไม่ต้องกระปิบกระปอยต่อไปแล้วใช่ไหมครับครู
แน่นอนนะคะเดี๋ยวต้องติดตามชมค่ะว่าจะมีเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคยังไงค่ะ
อุ้ย สุดยอดไปเล
แต่ก่อนอื่น
ยก่อนอื่นครับผม
เข้าช่วงก่อนค่ะ
ช่วงแรกของเราครับผมไปกันเจอกันกับช่วงนี้เลยฮะกับ Doggy Doggy News Update
News Update ค่ะ
ช่วง Doggy Doggy News Update Yes TV Doggy Doggy วันนี้ขอเสนอ นวัตกรรมใหม่ที่จะช่วยคลายร้อน และแก้ปัญหาเรื่องแทะนู่นนี่นั่นให้กับน้องหมาของคุณ นั่นก็คือ Doggy Cone นั่นเอง Doggy Cone หรือแท่งพิมพ์ไอศกรีมสำหรับน้องหมา ถูกออกแบบมาสำหรับสุนัขทุกขนาด และมีฐานตั้งรองรับ บ้านของคุณจะไม่มีทางเลอะเทอะอย่างแน่นอน คุณสามารถทำไอศกรีมแสนอร่อยให้กับน้องหมาของคุณได้อย่างง่ายดายเพียงแค่คุณใส่น้ำและขนมของน้องหมาลงไป จากนั้นก็เอาไปเข้าช่องฟรีซในตู้เย็น เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ไอศกรีมแสนอร่อยแล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ
และเข้ามาสู่ช่วงแรกของเราครับกับช่วง
News Update ค่ะ
เย้
ดูแบบว่าพลังเยอะมากตั้
ครับผม
มรู้ไหมเนี่ยว่าตอนนี้นะคะสัตวแพทย์ไทยเนี่ยโด่งดังไปไกลทั่วโลก
ทำไมครับสัตวแพทย์ไทยไปขโมยของหรือว่าอะไรครับผม
นะคะเพราะว่า ไม่ใช่สิมันจะเป็นในเรื่องของความดีงามความสามารถนะคะเพราะว่า
ความดีงาม โอ้
สัตวแพทย์ไทยเนี่ยสามารถที่จะนำเยื่อบุกระพุ้งแก้มเนี่ย
ครับ
นะคะของสุนัขแล้วก็น้องแมวเนี่ยไปปลูกถ่ายเป็นเนื้อเยื่อแทนกระเพาะปัสสาวะได้แล้วครั้งแรกของโลกด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ปรบมือสิครับปรบมือ โอ้ยสุดยอดมากเลยอะไรครับเหตุการณ์นี้อะไรยังไงทำไมถึงได้คิดค้นได้สำเร็จ
ยอด ก็ คณะสัตวแพทยศาสตร์นะคะที่ม.เกษตรหัวหินเนี่ยนะคะเขาก็ได้คิดค้นแล้วก็นำวิธีการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อเนี้ยไปใช้กับสุนัขที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
ครับผม
นะคะพอกระเพาะปัสสาวะฉีกขาดปุ๊บก็เลยได้นำเยื่อบุตรงเนี้ย
กับพุงแก้มตรงนี้นะ
เนี่ยแก้มตรงนี้เลยเอามาปลูกถ่ายแทนนะคะก็ทำให้น้องหมาเนี่ยสามารถที่จะใช้
ตรงนี้ครับผม โอ้ย
ชีวิตได้ตามปกติ อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่แบบสุดยอดจริงๆค่ะคนไทยเนี่ยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะน้องตั้ม
ครับ ใช่แล้วที่สำคัญอย่างที่ครูบอกว่าประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกด้วยนะฮะอย่างนี้ต้องบอกเลยว่าคนไทยของเราเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะและคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่น้องหมาประสบอุบัติเหตุนะคะหรือมีปัญหาเรื่องของกระเพาะปัสสาวะฉีกขาดสามารถที่จะติดต่อไปที่คณะสัตวแพทย์หัวหินได้ค่ะ
ครับผมคนไทยนี่เก่งสุดยอดเลยจริงๆว่าแต่ครูช่วงหน้า
นะคะ
ครูจะบอกเคล็ดลับผมที่ไปทำให้ปัสสาวะเล็ดแล้วใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะพบกับ Doggy Doggy ทูชค่ะ
ใช่แล้ว
รู้หรือไม่ 10 อาหารคนที่ห้ามให้น้องหมา น้องแมว กินเด็ดขาด อาหารคนต้องห้ามที่อย่าให้น้องหมา น้องแมวลองกินจะดีกว่า เพราะอาจจะทำอันตรายได้ถึงชีวิต คนรักสัตว์อย่าเผลอให้กินอาหารต้องห้ามเหล่านี้ เด็ดขาดนะจ๊ะ 1. กระเทียมและหัวหอม อาจทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจ 2. นมสดทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ 3. แอลกอฮอล์ทำให้เกิดอาการช็อก 4. ช็อกโกแลตทำให้เกิดการอาเจียน หอบหืด 5. องุ่นลูกเกดทำให้เกิดโรคซึมเศร้า 6. ผลอะโวคาโดทำให้หัวใจทำงานไม่ปกติ 7. เนื้อสดและกระดูกอาจจะเกิดการติดคอและก่อเกิดแบคทีเรียได้ 8. ขนมปังและยีสต์ทำให้เกิดอาการท้องอืด 9. น้ำตาลหรือของหวานทำให้เกิดการอาเจียนอ่อนเพลียตลอดเวลา 10. ถั่วแมคคาเดเมียทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียอาจถึงอัมพาตได้นะจ๊ะ Yes TV DoggyDoggy ร่วมกับ Fairy Tail ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ เพียงแค่คุณผู้ชมถ่ายรูปหน้าจอโทรทัศน์ในขณะที่รายการออกอากาศในช่วง Doggy Doggy Trip แล้วโพสต์รูปลงในแฟนเพจ Facebook Yes TV DoggyDoggy ผู้โชคดี 2 ท่านแรกจะได้รับ Gift Voucher พาน้องหมามาว่ายน้ำฟรี ที่ร้าน Fairy Tail ส่งกันมาเยอะๆนะจ๊ะ Yes TV DoggyDoggy Yes TV DoggyDoggy Cruise สนับสนุนโดย Dog Sport Club The Water Park สวนน้ำสวนสนุกของสัตว์เลี้ยง
มาแล้วค่ะอูซ่า วันนี้นะคะเรื่องของฉี่เล็ดบอกได้คำเดียวว่าประสบการณ์ตรงอูซ่าเนี่ยนะคะเคยเป็นค่ะฉี่เล็ดนะคะแล้วถ้าน้องหมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องฉี่เล็ดนะคะก็ถามอูซ่านี่เลยปัญหาการฉี่เล็ดนะคะเกิดจากอะไรเวลาถ้าเราเนี่ยมีการเคลื่อนไหวนะคะหรือว่ามีการขยับตัวมากๆนะคะเช่นเราหัวเราะมากๆ <laughs> ฉี่เล็ดวิ่งเยอะๆขยับตัวเยอะๆมันก็เล็ดกระปิดกระปอยออกมาแหมธรรมดาค่ะบางครั้งเนี่ยหูรูดเราก็เสื่อมได้ตามกาลเวลาใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องที่ยายอูซ่าพูดมาเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะคะอย่าไปเชื่อค่ะปัญหาเรื่องของสุนัขนะคะที่มีอาการฉี่เล็ดเนี่ยเกิดขึ้นจาก2สาเหตุหรือ2ปัจจัยหลักๆค่ะข้อที่1เนี่ยนะคะก็เกิดจากสุนัขเนี่ยมีสภาวะที่เป็นสุนัขที่อ่อนน้อมถ่อมตนนอบน้อมเราจะเห็นว่าสุนัขเนี่ยจะมีอาการฉี่เล็ดนะคะในกรณีที่เจ้าของกลับมาถึงบ้านใหม่ๆพอเจ้าของมาถึงปุ๊บจับตัวฉี่เล็ดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือปัญหาหรือว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเนี่ยข้อที่1ส่วนข้อที่2ที่ทำให้สุนัขเนี่ยมีอาการฉี่เล็ดนั่นก็คือกรณีที่สุนัขเนี่ยเกิดอาการกลัวหรือว่าตกใจสุดขีดนะคะอย่างเช่นโดนสุนัขอีกตัวหนึ่งเข้ามากัดนะคะหรือว่าถูกทำร้ายเราจะเห็นว่าสุนัขเนี่ยจะลงไปนอนร้องเอ๊ะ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 แล้วก็มีอาการฉี่ราดหรือว่าฉี่เล็ดออกมานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการในการแก้ไขเนี่ยไม่ได้ยากค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตามคุณครูอู้ไปค่ะ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมนะคะก็แค่นิ่งๆเฉยๆเลิศๆเชิดๆเข้าไว้ค่ะหัวเราะแต่เบาๆ แค่นี้นะคะกระเพาะปัสสาวะของน้องหมาของคุณผู้ชมนะคะก็จะไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวรับรองค่ะไม่มีการฉี่เล็ดอีกต่อไปเอ๋งปะล่ะ มาดูวิธีการในการแก้ไขข้อที่1เลยค่ะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหลีกเลี่ยงการยื่นมือไปสัมผัสที่บริเวณศีรษะของสุนัขโดยเด็ดขาดค่ะเพราะว่าการที่เราสัมผัสที่บริเวณศีรษะของสุนัขเนี่ยทำให้สุนัขเกิดสภาวะความรู้สึกว่าถูกกดเพราะฉะนั้นเนี่ยทันทีที่เราจับสุนัขก็จะมีสภาวะฉี่เล็ดนะคะหรือว่าฉี่ออกมากระปิดกระปอยที่ถูกต้องก็คือนะคะเมื่อคุณผู้ชมเนี่ยกลับมาถึงบ้านแทนที่เราจะเรียกสุนัขแล้วก็ไปจับหรือสัมผัสที่บริเวณตัวของเขาหรือบริเวณที่ศีรษะของเขาเนี่ยนะคะเราก็เปลี่ยนโดยการเดินเข้าไปทำธุระส่วนตัวซะก่อนเมื่อสุนัขอยู่ในสภาวะที่สงบแล้วนะคะหายตื่นเต้นแล้วเราก็ค่อยไปทักทายเขานะคะเพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้สุนัขเนี่ยลดปัญหาการฉี่เล็ดลงได้แบบชะงัดเลยค่ะ นะคะดังนั้นเนี่ยความเชื่อผิดๆที่ยายอูซ่าเนี่ยนะคะมาบอกคุณผู้ชมไว้ว่าเป็นเพราะว่าขยับตัวเยอะนะคะหรือว่าหัวเราะหรือว่าส่งเสียงดังๆเนี่ยทำให้มีอาการฉี่เล็ดไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ข้อนั้นเลยค่ะอย่าไปเชื่อยายอูซ่าค่ะข้อมูลน่ะมั่วตลอดเชื่อคุณครูค่ะข้อมูลเป๊ะชัวร์ถูกต้อง
รู้หรือไม่ เจ้าหมีร็อตไวเลอร์ติดโผหนึ่งในสายพันธุ์ที่มึนที่สุดในโลก ปกติแล้วหลายเว็บไซต์ หรือหลายสมาคมคนเลี้ยงสุนัข จะมีการจัดอันดับจัดกลุ่มน้องหมาที่ฉลาดที่สุด และแน่นอนว่าต้องมีน้องหมาที่มึนที่สุดอีกด้วย ซึ่งมีเกณฑ์การวัดลักษณะนิสัยของพันธุ์นั้นๆ ว่าพวกเขาฝึกยากไหม ความจำดีหรือไม่ เชื่อฟังคำสั่งได้มากน้อยแค่ไหน โดยหนึ่งในนั้นก็มีเจ้าหมีร็อตไวเลอร์สุดมึนติดกับเขาด้วย จึงไม่น่าแปลกใจที่คนเลี้ยงน้องหมาพันธุ์นี้ ต่างมีความเห็นว่าพวกเขาติงต๊อง ขี้อ้อน เหมือนเด็กๆ วันๆเอาแต่นอน แต่พอถึงเวลาจะกัดก็กัดมั่วซั่ว ไม่ดูตาม้าตาเรือเลยว่านี่มันเจ้าของนะ เลยต้องโดนทำโทษไปตามระเบียบ Yes TV Doggy Doggy Yes TV Doggy Doggy Trip สนับสนุนโดย Fairy Tail Pet Service
นี่ไง ถึงแล้วสกายบาร์เย้ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่ต้นครับเจ้าของร้านสกายบาร์นั่นเองนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ต้นครับก่อนอื่นบอกความเป็นมาความเป็นไปของร้านสกายบาร์ก่อนว่ามีที่มาที่ไปเป็นไงบ้างครับ
เป็นแก๊งเพื่อนๆนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนักศึกษาของมอกรุงเทพนะครับภาควิชาศิลปะการแสดงมารวมตัวกันหาที่นั่งกินข้าวกินเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าฮะ
ครับ อ่า ครับ อ่า ก็เลยเปิดเป็นร้านนี้ขึ้นมา
เปิดมาใช่8 ปีกว่าแล้วครับ
กี่ปีแล้วครับ 8 ปีกว่า
8 ปีกว่าเข้าปีที่9ปีนี้ละ
คอนเซปต์ของร้านอะไรครับเป็นยังไงครับ
คอนเซปต์ก็คือง่ายๆเลยครับง่ายๆสบายๆนั่งกินนั่งเล่นนั่งชิลอยากทำอะไรทำอยากให้เป็นตัวของตัวเองที่สุดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการทำร้านมันอยากให้เพื่อนๆมาปลดปล่อยมา relax กันหลังจากทำงานที่เครียดอะไรประมาณนี้อ่าฮะ
ฮะ อ่า อ่า เออ อ่าก็จริงนะฮะที่นี่มีทั้งอาหารมีเครื่องดื่มมีวงดนตรีมีอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ของเราจะเป็นดนตรีครับแล้วก็มีดีเจแต่ว่าไม่มีดนตรีสด
ครับผม อ๋อ
นะครับอ่าฮะแล้วก็จะมีบริการอาหารเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ประมาณนี้
ก็คือครบครันเลยคราวนี้ใครที่บอกว่าอยากจะพาเจ้าแสบเจ้าตูบมาเนี่ยสามารถพามาได้ที่นี่เลย
อือฮึ พามาได้ครับสามารถพามาได้เลย
เราต้องระวังหรือป้องกันหรืออะไรยังไงไหมครับผม
อ๋อก็จะมีนิดนึงคือตรงเนี้ยครับมันจะอยู่ริมถนนแล้วรถจะใช้ความเร็วค่อนข้างสูงพอสมควรผมกลัวว่าไอ้เจ้าตัวเล็กๆเนี่ยมันจะวิ่งเปิดๆไป
ใช่ อ่า ใช่
อันนี้ก็ต้องหาเชือกมานะครับสายจูงมาให้พร้อมนิดนึงแต่ว่าสำหรับสเปซของร้านเนี่ยเรายินดีต้อนรับ
อ่า ครับ อ่า ยินดีต้อนรับเลย
น้องๆใช่
อ่า ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเข้ามาเวลาประมาณกี่โมงครับเพราะว่าตั้งแต่ผมมานั่งนี่ก็มีลูกค้าทยอยเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ลูกค้าเข้ามาก็จะเริ่มตั้งแต่6 โมง5 โมง5 โมงไปแล้ว5 โมงกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าฮะ
5 โมง ครับ อาหารส่วนใหญ่ของที่ร้านเป็นอาหารประเภทไหนครับ
อาหารส่วนใหญ่ของที่ร้าน
ครับ
ก็จะเป็นแบบไทยๆอะไรเงี้ยครับมี
อ่า
mix and match นิดหน่อยหรือบางทีมีลูกค้าอยากทานไอ้นี้
อ่า อ่า
เขามาบอกเราเอ้ยทำอย่างนี้ผสมไอ้นี้หน่อยอะไรหน่อยได้จัดให้
อ๋อ คือสามารถบอกได้เลยว่าอยากจะทานอะไรก็ได้
ถ้าเครื่องปรุงเรามีนะฮะถ้าส่วนผสมเรามี
อ่า ครับ
เรายินดีจัดให้แต่ว่าทานได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ฝากไว้
<laughs> รสชาติจะถูกปากหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้ว่ากันแต่ว่าทำไปเล่นไปเพราะเมนูของลูกค้านี่แหละ
แต่ อ่า ครับ
ทำให้ร้านนี้มีเมนูนะแนะนำ
น่าสนใจแล้วนะฮะว่าแต่วันนี้มีเมนูอะไรแนะนำให้ผมได้ทานบ้างเอ่ยพี่ต้นครับ
วันนี้เราจะแนะนำสัก3เมนูพอ
เอามาเลยฮะจัดมาเลยครับผม
นะครับ แรกๆเลยเนี่ย
อ่า
คนอาจจะดูแบบเอ้ยอะไรดูง่ายๆอะไรเป็นเมนูไข่ตุ๋น
<laughs> ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นเราเลย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นไก่ตะไคร้
ไก่ตะไคร้
นะฮะชื่ออาจจะดูแบบธรรมดาหน่อยแต่รสชาติเนี่ย จี๊ดจ๊าด อีกหนึ่งเมนูนี่เป็นเมนูที่บอกว่า
อ่า
มีลูกค้ามาเขาเรียกอะไรมาขอให้ทำ
อยากได้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อย่างนี้อย่างนั้น
อ่า
แล้วเป็นเมนูที่พอลูกค้าคนอื่นกิน
ครับ
ติดใจ
อ่า
ก็เลยต้องเอามาลงเป็นเมนูร้านเลย
โอ้นี่ได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้เขาหรือยังครับ
เขาก็มาเบ่งกินฟรีอยู่พักหนึ่งนะครับ
<laughs> อ๋อมาขอกินฟรีตลอดเลย
มาขอกินฟรีเมนูนี้เครดิตฉันอะไรอย่างเงี้ย
โอเค <laughs> อยากเห็นแล้วล่ะครับว่าหน้าตาเมนูที่พี่พูดมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ได้ ได้ฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาเป็นไง
โอเคได้เลยครับ
แต่บอก ชื่อไว้ guideline นิดนึงคือมันคือหมูแดดกะเพรากรอบ
อ่า เนียนนุ่ม
อ่าฮะ
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
<laughs> บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วได้อยู่ใช่ไหม
มันสุดยอด ได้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 
บอกแล้วมันต้องได้มันต้องได้
โอ้เอาอีกเอาอีกชอบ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  เฮ้ยมันเด้งดึงมากเลยอ่ะแล้วแบบเนียนแล้วก็นุ่มครับพอแบบว่า
อือฮึ
แตะลิ้นเราโอ้โหใช้คำนี้เลยนะ
แต่เรื่อยๆใช่ไหม
แตะลิ้นปุ๊บโอ้โหรสชาติสว่านนี่สุดยอดจริงๆรสชาติของมันเนี่ย
รสชาติสว่านเลยเหรอ ใจเย็นๆเดี๋ยวของขึ้นว่าแล้วขอชิมด้วยได้ไหมอ่ะ
พูดเลยว่าแซ่บมากนี่แค่เมนูที่2 นะฮะอ่ะต่อไปเมนูที่3ที่พี่บอกว่าลูกค้าเป็นคน
ครับผม
recommend อยากให้ทำ
ใช
แล้วหลั่งจากนั้นปุ๊บเราก็เอาเป็นเมนูของตัวเองเลย
ใช่ เราก็ยึดซะ <laughs> เราก็ยึดซะเราก็ยึดซะเลยใช่
โอเคมันคือเมนู
หมูแดดเดียวกะเพรากรอบครับ
หมูแดดเดียวกระเพรากรอบนะฮะที่มาที่ไปก็คือว่าลูกค้าเนี่ยอยากทานแล้วก็อยากให้เราทำแล้วพอทำออกมาแล้วมันรสชาติมันโอเค
อือฮึ อือฮึ โอเคนะโอเคนะ
อ่ะโอเคผมว่าต้องลองแล้วล่ะ
ลองดูลอง
หมูแดดเดียวกะเพรากรอบ พูดเลยครับพี่ต้นครับสุดยอดทุกจานเลยผมยกนิ้วให้เลยนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เริ่มตั้งแต่จานแรกไข่ตุ๋น
นะ
คือมันเนียนมันนุ่มมันอร่อยมากๆนะฮะและที่สำคัญคือคุณค่าทางโภชนาการครบอย่างแน่นอนนะใครไม่ชอบทานผักบอกได้เราออกให้ได้
ได้นะครับได้หมดเลย
แต่อยากให้มาลองเนื้อไข่ตุ๋นจริงๆฮะเพราะว่ามันนุ่มมันสุดยอดมันอร่อยมากๆอันนี้อย่างที่สองผมเองเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินตะไคร้แต่นี้นั่นกินไปนะฮะ ไม่รู้สึกถึงเหม็นกลิ่นหรืออะไรอย่างนี้เลยนะฮะอร่อยมากๆนะฮะไก่ตะไคร้นะฮะอันที่สามอันนี้ถือว่าเด็ดดวงมากๆเลยนะฮะหมูแดดเดียวกะเพรากรอบไม่น่าเชื่อว่า2อย่างมันสามารถที่จะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
mix and match เข้ากันได้และที่สำคัญคือมันให้ความอร่อยมาพูดเลยว่าสุดยอดเอาล่ะแน่นอนพี่ต้นครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทานที่ร้านสกายบาร์แห่งนี้
ใช่ ครับ
แล้วเดินทางมาไม่ถูกบอกหน่อยดีกว่าเดินทางมาไงได้บ้างครับ
อืม ร้านจะอยู่ตรงถนนเลียบทางด่วนนะครับพิกัดง่ายๆเลยเนี่ยก็คือถ้าสมมติจากถนนพระรามเก้านะครับ
ครับ ครับ
เลี้ยวเข้าเลียบทางด่วนแล้วเนี่ยก่อนจะออกลาดพร้าว
ครับ
นะครับเราอยู่ปากซอยประดิษฐ์มนูธรรมซอย7เลย
ประดิษฐ์มนุนธรรมซอย7นะครับผม
อ่าฮะอือฮึอือฮึ
ร้านอยู่ตรงนี้เลยมีที่จอดรถบริการเรียบร้อย
มีที่จอดรถเรียบร้อยครับ
ไวไฟมีให้เล่น
มี
โอเคนะฮะ
แถมมีความลับจากเจ้าของร้านด้วย
โอ้โหความรักกับเจ้าของร้านโอ้โหมาดูกันได้นะฮะนะกี่โมงถึงกี่โมงครับ
มาดูได้มาดูได้มาพิสูจน์ได้ จาก5 โมงครับ5 โมงไปถึงเที่ยงคืนโดยประมาณ
เที่ยงคืน นะฮะโอเควันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยครับผมนะอย่าลืมนะฮะใครอยากได้อาหารหลากหลายสไตล์ความจัดจ้านความแซ่บฮะมากันได้เลยที่สกายบาร์นั่นเองนะครับและนี่คือช่วง
ครับผม ครับผมครับผม
Doggy Doggy Trip กับ Yes TV Doggy Doggy